แต่งั้นเดี๋ยวกล้ามเนื้อฉีก ทาง เข่า ผู้สูงอายุนี่บริหารเข่าต้องระวัง จับแน่นๆ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บ อากาศเย็น กี่องศาไหมเมื่อกี้ เปิดหาไม่เจอ
กี่องศาปะ
แสดงถึง การหลับลึก
ฝนตกนะ
ต้นสัก จะได้เหงื่อไหมเนี่ย ดูท่าทาง
ได้ปะเหงื่อซึมแล้ว
อากาศเย็นขนาดนี้ถ้าจะยากนิดหนึ่ง
เนาะ
หนาวประลม
เหงื่อออกแล้วเนี่ย
<laughs> หนาวประลมนั่น หนาวลม อุณหภูมิไม่น่าจะต่ำเท่าไหร่ แต่ลมแรงมาก <laughs> ลมดีจังเลย นี่ก็ได้เชือกมากระโดดนะ มันไม่มีเชือก ปั๊บปั๊บปั๊บ
เนี่ย
ที่ลานจอดมอเตอร์ไซค์นะ
เริ่มเหนียวตัวแล้ว
พักเสร็จก็สลับมั่ง
เอาเลย ป้าพอแล้ว
พอแล้ว
รอยนะ โอ้ มันตึงคอนะปะ มันตึงตรงเนี้ย
อีกท่าพอเซตเล็กๆเซตเดียว มากันครบ3
อุ้ยป้าสวยจังมุน
6 7 8พอ วันนี้ ทำเบาๆเพราะไม่ใช่ที่บ้านนอกสถานที่ 1
อันนี้มันได้อะไรปะ
2 เอวไอปีก
LS ปีกหลัง
3 4 7
กิจกรรมก่อนชงกาแฟ
8 9 4 1 2ก็ตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าไม่ใช่นักใช้ดัมเบล นักวิ่ง
อันนี้ได้แขน
นักวิ่ง นักวิ่งระดับ
ได้หน้าขา
นักวิ่งระดับหลายสิบถ้วย
ได้ไหล่
แต่วิ่งว่ากันละ แต่ถ้า bodyweight นี่ไม่เก่งเหมือนเล่นปนี้เป็นร้อยเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ทำไมได้เงื่อนไว้
100เลยทำ
20 คูณ 3
โอ้ แข็งแรงว่ะดูกล้ามดิ
แบบนี้ก็พอได้แต่กลัวมันจะล้ม
โอ้แข็งแรงอ่ะ
หมดเรี่ยวหมดแรงนะ
มาต่อนะ
ได้เหงื่อเหมือนกันทำเป็นเล่นไป 5 6
โอ้ย
7
40
8 9 1 2 3คลายคืน อนุมูลอิสระที่มันเกิดจากการเผาผลาญที่หลงเหลืออยู่ในกล้ามเนื้อนะออก คูณดาวคูณดาว เมื่อกี้ warm up โอ่งเป็นคันสอนจ้ะ งามลูกคิ้วกันสอน ขนดากงอน งามเปียบพร้อมตูดหนัก
รู้ดัก
โสภา ตูดเธอยิ่งนัก ตูดปลาเจนนางยักษ์
พอ
คอหน้า หน้าหลังหน้าหลัง ซ้ายขาแข้งคอนี่
เหงื่อซึมแล้วปะ นี่ค่ะ
ล้างเนื้อล้างตัวก่อน
ขออาบน้ำก่อน
ตลาดคนวัดวิถีของดีเมืองตาพระยาจริง ๆ ด้วย ยังเป็นสระแก้วอยู่ทีเนี่ย
สวยสวยสวย
เลยสวยอยู่ โอ้มันเป็นเองของมันเนี่ย การกัดเซาะของน้ำมันเนาะลงไปดูดิ มีจักรยานเก่าด้วยเนี่ย นี่มีโคเนี่ย ตรงโคนั้นเป็นตาสปอตไลท์ด้วยแม่ สปอตไลท์
นี่กลางคืนจะสวยอะปะ
สวยกลางคืนสวย
โน่น
เมื่อนี่สัญลักษณ์ของโค เหมือนบุรีรัมย์เลย ตืดตืด
อันนี้มันบอกกลุ่มอินเดียแดงเหรอปะ
ของแปลกของแปลก มา โอ้เมฆ งดงาม
สวย
แกว่งละ แกว่งเบาๆเดี๋ยวของเขาขาด เป็นพิธี เราขึ้นไป โอ้นี่มันก็จะเซาะลงเรื่อยๆแล้วก็สูงเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นนะ นี่ มันเซาะโดยธรรมชาติ น้ำมันละลายลงมาไม่พร้อมกันนะส่วนที่เหลือก็จะกลายเป็นเสาดิน เสาดินเสาหิน มีฟ้าเปิด ท้องฟ้าสวย บนภูเขาเหมือนกัน โน่นภูเขาไกลๆโน่นขอซูมดูก่อน ภูเขาหิน เราจะมี1 2 3ขอดูที่ดีๆก่อน ที่มันไม่ยวบนะ
อันนี้ไม่ยวบไม่ยวบ
1 2 3ดอกหญ้า ข้างหลังเป็น ละลุ แล้วก็ท้องฟ้า จะไป ปราสาทเมืองปราสาทอะไรเนาะ ปราสาทอันเล็กๆก่อนจะถึงปราสาทเมืองต่ำ กำลังเลื้อยขึ้นภูเขา
ตรงนี้ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำ
เกียร์ต่ำ <coughs> ค่อยๆเลื้อยขึ้นไป โอเค สวยสดงดงาม
ข้างๆนี้เป็นฟาร์ม
อันนี้ก็เรียกว่าช่องเขาขาดเนาะ
อ๋อเหรอ
ช่องเขาขาดช่องเขาตะโก
ด้านหน้ามีรถจอดเสียอยู่
ไม่หรอกรถสิบล้อมันขึ้นช้าๆชิดซ้ายเต็มที่แล้ว
อ๋อเหรอ อันนี้มันเหมือนขึ้นเขาตอนเขาตรงที่ใต้
ที่บอกว่าเขื่อนไม่ใช่ โอ้ป่าดีเนาะ
ประมาณ
อุทยานแห่งชาติ
45 48ประมาณนี้
ครับ
พอได้เดินเลยปะ
ทำไร
ข้าวในนั้น
ครับ เดิน หน้าคนเดียวเลย
ทางโคลน
นี่ที่พักรถ เวลารถเหนื่อยแล้วนะเขาแวะเข้าไปตรงนี้
ขึ้นอีกนิดนึง
ขึ้นหน่อย
นู่นเดี๋ยวนู่นมันต้องไหลไปไหลมาหนูปะอีกละ
คดเคี้ยว
ข้างหลังอ่ะ
ส่วนทางคดเคี้ยวนี่ข้างหลังหนักกว่าเรา
ทุกแก
ถนนบุรีรัมย์ สวยสดสวยสด สวยเนาะ ดูดีดูดี